ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ค่ะ
เบียร์ปะเอิญเลย
ค่ะแม่ขวานก็มาลงคลิปอีกนะคะแกยังไม่ลุกไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะก็ ล้มตัวลงนะคะ
กันหู
ค่ะแม่ขวานก็ถ่ายคลิปนะคะแม่แม่ลงคลิปค่ะก็มีคุณหมอนะคะ ค่ะคุณหมอที่สวนสัตว์ท่านก็เข้ามาช่วยนะคะ ค่ะก็พยายามค่ะใช้รถ ค่ะรถตักนะคะรถแมคโครนะคะ น่าสงสารนะคะลุกไม่ได้เลย ค่ะก็ตรงนี้นะคะก็มีผู้คนเยอะนะคะ ค่ะนู่นก็ช้างตกงานเช่นกันค่ะ ค่ะก็ถ่ายคลิปนะคะแม่แม่ FC ค่ะก็ภาวนาค่ะขอให้แกลุกได้นะคะ ค่ะเรามาเอาใจช่วยกันนะคะแม่แม่ FC ค่ะขอให้ค่ะ ขอให้ช้างนะคะเชือด ค่ะของคุณตาคุณลุงทิพย์นะคะให้แกลุกได้นะคะ ค่ะแม่แม่จ๋าเอาใจช่วยกันนะคะ สงสารมากๆเลยค่ะ ค่ะขอให้แกลุกได้นะคะภาวนาแม่ควานก็สงสารค่ะแม่แม่จ๋า
ครับ
น่าไม่ค่อยชัด
ฮะ
น่าไม่ค่อยชัด ค่ะก็พยายามใช้รถนะคะดึง เขาก็จะเอารถนะคะโยงแล้วก็ดึง ค่ะให้แก่ลุกได้นะคะเรามาภาวนาด้วยกันค่ะแม่แม่ FC ค่ะขอให้ค่ะ ค่ะช้างนะคะเชือกคู่ค่ะ ค่ะช้างงาเชือกนี้นะคะ ค่ะขอให้แก่ลุกได้ลุกยืนได้ค่ะแม่แม่สงสารแกมากๆเลยค่ะ ค่ะก็นะคะแต่ละคนก็มาให้กำลังใจกันค่ะแม่ๆ ค่ะก็ค่ะทุกท่านเลยนะคะก็มีแต่พี่น้องชาวช้างนะคะค่ะมาให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะให้แก่ลุกได้สงสารแกค่ะแม่ควานเห็นก็สงสารมากๆเลยจ้ะ ค่ะทุกที่มานะคะทุกคนค่ะที่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะขอภาวนาให้แกลุกได้นะคะ สงสารแกมากๆเลยค่ะแม่ๆจ๋า
อะไรไปฟัง
ค่ะเอา ลุกขึ้นจ้ะลูกลุกขึ้นเนาะ คุณตาจ๋าลุกให้ได้เด้อ ค่ะแกก็ไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการอะไรนะคะค่ะทุกครั้งแกก็จะปกติค่ะแม่แม่ FC ปกตินะคะค่ะแต่ เวลาเป็นก็เป็นแป๊บเดียวนะคะที่ ค่ะได้ถามนะคะก็ ทุกครั้งแกก็จะปกตินะคะก็ไม่เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะคุณหมอก็ช่วยนะคะคุณหมอ ค่ะคุณหมอก็มาช่วยนะคะ ค่ะดึงให้แกนะคะได้ลุกขึ้นค่ะ ค่ะเรามาเอาใจช่วยกันค่ะแม่ๆจ๋าเรามาเอาใจช่วยโอ๊ยเนาะ โอ้สงสารนะคะดึงนะคะพยายามดึงนะคะให้แกลุกได้นะคะเรามาภาวนาค่ะให้คุณตานะคะลุกได้เนาะ ค่ะก็ภาวนานะคะให้คุณตาลุกได้นะคะ โอ้ยสงสารแกมากๆเลยค่ะ ค่ะแกก็เป็นช้างตกงานด้วยนะคะแม่ๆจ๋าโอ้ยน่าสงสารมากๆเลยค่ะ ค่ะลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นจ้ะลูกลุกขึ้นเนาะ คุณตาจ๋า ค่ะ ค่ะก็ภาวนาค่ะ โอ้ยเนาะ ค่ะก็ถ่ายคลิปนะคะแม่ๆค่ะให้ค่ะ คุณตานะคะให้ลุกขึ้นได้นะคะโอ้ค่ะก็แกก็อายุเยอะแล้วค่ะแม่ๆจ๋าแกอายุเยอะแล้ว ค่ะก็พยายามนะคะก็พยายามค่ะให้แกลุกขึ้นให้ได้นะคะ ค่ะก็พยายามให้แกลุกขึ้นให้ได้นะคะ ค่ะก็ขาอีกข้างค่ะแม่ๆขาหลังนี่คือจะลุกไม่ได้เลย ขาหลังนี่ลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ค่ะขาหน้าใช้ได้อยู่นะคะแต่ สำคัญอยู่ที่ขาหลังค่ะแกค่ะลุกขึ้นไม่ได้แกยืนไม่ได้นะคะขาหลัง ค่ะถ้าขาหลังนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ถือว่าดีนะคะค่ะแต่ขาหลังนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยน่าสงสารมากค่ะแม่ๆ ค่ะแกก็อายุเยอะแล้วนะคะแต่ก็ไม่อยากให้แกต้องล้มป่วยค่ะเรามาเอาใจช่วยกันจ้ะแม่ๆจ๋าสงสารมากๆเลย ค่ะทุกคนนะคะทั้งไม่ว่าคุณหมอหรือแต่ละคนที่มาวันนี้นะคะก็พากันมาเอาใจช่วยนะคะให้แกลุกได้ ค่ะสงสารมากๆจ้ะ ค่ะขาหลังนะคะลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะขาหลัง ค่ะก็ขอภาวนาค่ะแม่ขวานก็ขอภาวนาค่ะให้แกนะคะลุกได้นะคะ ค่ะพยายามค่ะพยายามเอารถนะคะดึงให้ขึ้นนะคะ โอ้ค่ะนิ่งนะคะโอ้สงสารมากๆเลยจ้ะ ก็มาดูฝั่งนี้นะคะ แกก็เป็นช้างตกงานด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นช้างตกงานมาจากภูเก็ตค่ะแม่ๆจ๋ามาจากภูเก็ต ค่ะมาก็มาล้มป่วยไปเลยนะคะโอ้น่าสงสารค่ะ ค่ะเอาค่ะเรามาเอาใจช่วยกันจ้ะ ขอให้แกนะคะโอ้ยลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นให้ได้เลยนะคะ ค่ะแม่ควานก็ถ่ายคลิปนี้นะคะเพื่อเอาใจช่วยค่ะภาวนาให้คุณตานะคะลุกขึ้นให้ได้จ้ะ สงสารมากๆเลยค่ะ เอาค่ะเอา ค่ะพยายามนะคะ ค่ะลุกขึ้นให้ได้จ้ะโอ้แต่ขาหลังนะคะค่ะคือขาหลังนี้แกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะแม่ๆขา จ้ะขาหลังนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย โอ้ยเนาะแกก็อยากลุกนะคะ ค่ะแต่แกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สงสารมากๆเลยค่ะ ค่ะอีกขาหนึ่งนี่คือพับไว้นะคะอีกขาด้านหนึ่งนะคะก็ค่ะพับอยู่เลยนะคะถ้าไม่พับอยู่แกก็อาจจะพยุงตัวขึ้นนะคะแม่แม่ FC ค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะใช่ค่ะข้างนี้นะคะถ้าแกค่ะไม่พับไว้ก็พยุงตัวขึ้นได้นะคะ ค่ะก็พยายามนะคะพยายามให้แกค่ะลุกขึ้นให้ได้โอ้ยสงสารมากๆเลยจ้า ค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกท่านเลย ค่ะคุณหมอท่านก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะคุณหมอค่ะ เป็นคุณหมอองค์การ ค่ะแกก็ท่านก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ค่ะเอาค่ะลุกขึ้นให้ได้นะคะลุกขึ้นให้ได้คุณตาจ๋า แกก็อายุเยอะแล้วนะคะ ค่ะจะประคองตัวเองก็ความรู้สึกว่าจะยากหน่อยนะคะ ค่ะมาดูค่ะ สองเชือกนี้เป็นอะไรเนาะ ห่วงนะคะแกเป็นห่วงคุณตาค่ะ สองเชือกนี้แกห่วงนะคะห่วงคุณตาโอ้โหแกลุ้นค่ะแม่แม่ FC จ๋าลุ้นให้คุณตาลุกขึ้นให้ได้นะคะ ค่ะแกก็ลุ้นค่ะให้คุณตาลุกขึ้นให้ได้โอ้แกคิดถึงคุณตานะคะ โอ้น่าสงสารมากๆโอ้น่าสงสารมากเลย ค่ะแกก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะเชือกตัวเล็กนะคะ ค่ะเคยอยู่กับคุณตาโอ้ย ค่ะแม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะช่องแม่มะลิอีลิเฟนด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ